นิวทำไมนิวซื้อรถบังคับคันใหญ่ แต่แต่พี่ นิวที่ นิวซื้อรถบังคับคันใหญ่ๆอันนั้นน่ะอยู่ที่ใช่ไหม นิว นิวหารถคันอื่นให้ปอนหน่อยได้ไหม
ได้
เอาปืนไปเก็บแล้วก็เอารถคันใหม่ ได้ไหมเอาไหม
เอา
ฮะ
เร็ว
ไม่เอา
หมดหมดแล้วพังหมดแล้ว
อ้าว ของปอนไม่พังแต่พังน้อยกว่าของนิวนะ
ปอนต้องซื้อใหม่เนี่ยปอน
อันนี้ไม่ใช่มันตักไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ดินถ้ามี น้อยนิวทำไมนิวไม่เอาดินมาผสมที่เยอะๆล่ะ อย่างนั้นเราก็ไปเล่นตรงไหนดี
วันนั้นนะ
นิวเปลี่ยนรถกันได้ไหม
วางวางนี้ก็ได้
เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นิว ตรงนี้ก็ได้
นะ
ตรงนี้ ดีกว่า นิวตานิวบ้างนิวเป็นทหารนะโอเคไหม นิว ไป พี่วันขอไปดูบ้านนิวก่อน เราขอไปหาบ้านนิวนะ ไปมา นิวไม่ไปมันพังแล้วเห็นไหมนิวทำอะไรของนิวนี่ พี่วันเป็นทหารดีกว่า พี่วัน
โอ้หนด
พี่วันเป็นทหารดีกว่า
โอ้ยของนี่วันนี้อ่ะเอากลับนะ
รู้เปล่ารู้
อ่ะเล่นก่อนเลย
ฉันเป็นนะ
นั่นไงเราเด ยิงเลย